ผมเชื่อว่าหลาย ๆ บ้านคงเจอปัญหาแบบว่ายุงเยอะใช่ปะ แล้วก็ต้องยังไงจุดยากันยุง
ใช่พี่
ถูกไหม
ถูกต้อง
แต่วันเนี้ย พี่มีวิธีการ ไล่ยุงโดยที่ไม่ต้องจุด
เฮ้ย
เชื่อปะ
แล้วพี่ทำไงเอาไปวางไว้เฉยเหรอ
วิธีการทำไม่ยากเลยเกมยากันยุงที่เราได้มานะมาหักเป็นข้อๆเนี่ยใส่ภาชนะที่เราแบบว่า ทิ้งแล้วอ่ะกะละมังถ้วยน้อยก็ได้หรือเป็นขวดแบบเนี้ยเอามาหักแล้วขนาดนี้เจม
หักงี้เลยเหรอพี่
หักนี้เลย
อ้าวแล้วมันจะทำไงต่อเนี่ย
ก็ดูสิใจเย็นๆนี่ไง
โอ้โห
หักเลยเสร็จแล้ว เนี่ยหักไป เอาน้ำเปล่าเทใส่ทิ้งไว้ให้ท่วมเลย แบบนี้ นี่ ทิ้งไว้2 นาที นี่ ทิ้งไว้2 นาที ระหว่างที่รอให้ครบ2 นาที อย่างสิ่งที่2ที่ต้องมีมะนาว หั่นเจม หั่นได้เลย มะนาว
กี่ลูกก็ได้เหรอพี่
เอาแค่1 ม้วน ต่อ1 ลูก
อ๋อ
ประมาณนี้มันจะได้แบบนี้ทั้งหมด3 อัน อย่างต่อไปที่ต้องเตรียม น้ำส้มสายชูจะต้องมีด้วยโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน เมื่อครบ2 นาทีแล้วเนี่ยเมื่อครบ2 นาทีนะให้เราเทน้ำในนี้ออกให้หมด นี่ เทน้ำออกให้หมดจะได้ลักษณะนี้ขั้นตอนต่อไปนี่ให้เราบีบมะนาวใส่เข้าไป นี่
อืมน่ากินเลยว่ะพี่
นี่ให้เราบีบมะนาวใส่เข้าไปแบบนี้
เม็ดก็ได้ใช่ไหมพี่
ใส่ไปได้เลย บีบเข้าไป1 ลูก ต่อ1 แผงนะ นี่ พอได้แล้วขนาดนี้เห็นปะ เทน้ำส้มสายชู นี่แหละ ใส่ลงไป ให้ท่วมแบบนี้ เขย่านิดนึง หรือหาอะไรมาคน ลักษณะนี้ แค่นี้เกม มันจะส่งกลิ่นได้กินยัง
อื้อหือ
เป็นไง
แสบจมูกเลย
พอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วนะเอาไปวางไว้ใต้โต๊ะหรือว่าใต้เก้าอี้ที่เรานั่งได้เลยนะยุงจะไม่ชอบและยุงจะไม่มากัดเรานะวิธีนี้ได้ผลแน่นอนใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับนี่ไล่ยุงง่ายๆโดยไม่ต้องจุด